อ่ะคอมเมนต์
พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ซีนีม่าเลยเดี๋ยวเปิดเลี้ยง
เฮ้ย
เอาไป
อันยองสวัสดีค่ะทุกคนก็คือไม่เจอกันนานมากหายไปปีหนึ่งเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอมมาไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย แล้วก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็คือแบบได้กลับมาพร้อมกับคลิปรับปริญญาอีกแล้ว ปีก่อนเราก็ไปหาพี่เจเลอร์กับพี่กัปตันชลธรนะคะ รอบนี้ก็เป็นคิวของพี่เจมี่เจมส์กับเจ้าริววชิรวิทย์นั่นเองค่ะ คือเขาอยู่คณะเดียวกัน แต่ก็ต้องมาลุ้นนะว่าแบบเขาจะรวมพลใกล้กันไหม เพราะว่าพี่เจมส์นัดบ่ายโมงใช่ไหมถึงบ่ายสามแต่ว่าคุณริววชิรวิทย์นัดบ่ายสองครึ่งค่ะ คือถ้าเขาไม่รวมพลแบบใกล้ๆกันเหมือนแบบพี่เจเลอร์กับกัปตัน เราจะวิ่งยังไงทุกคน แล้วก็แบบไม่เคยไปมอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เลย มีหลงแน่แนวแบบแน่นอน เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง เจอกันที่ท่าพระจันทร์จ้า
ดีใจมากทุกคนมาทุกคนมาจริงๆนะครับ ในที่สุดผมก็จบ สักทีขอบคุณตัวเองนะครับผมที่ ไม่ drop ชีวิตไปก่อน ในที่สุดก็จบลง เราต้องพูดอะไรต่อ ยังไงดี ร้อนกันไหม
ร้อน
ร้อนเหรอเขาบอกไม่ร้อน ก็คือ พูดอะไรไม่รู้พูดอะไรเลยอะเพราะว่าร้อนเกิน แป๊บนึงนะ
จบ JC บูมคณะได้ไหม
JC บูมบูมได้ครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าบูมยังไงนะ เหมือนเรียนมานาน ยินดีด้วยนะครับทุกคน อันนี้จบกันหมดหรือยังครับ ใครเรียนอยู่ครับ โอ้เรียนอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ยาก
ปีใช่ไหม
อุ้ย
ปีหรือเปล่า
แปด
แดดร้อน มันร้อนค่ะได้ ไอโฟนเขาพัดประตู ใช่ไหม
เฮ้ย
ถ้าไม่ไหวมันจะ
หล่อแล้วหล่อแล้ว เฮ้ย
ประมาณนึงประมาณนึง
พอใช้ได้ไง
หน้าพกเก้าอี้มาเนาะ
เรานั่งกัน เรานั่ง หลับได้อยู่
ไม่ได้มีฟีลลิ่งนี้นานก็จะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
ลองดู ออสสนิทเลย
โยนมา
ไม่น่ารักอ่ะ
ช่วยแก
ค่ะ นี่แต่ยังไม่ได้ขยับเลย
แต่มาเดี๋ยวเอาเงินนี้ไปเลี้ยงข้าวอ่ะ
เลี้ยงใคร เดี๋ยวช่วยเก็บ เดี๋ยวแกะคืนให้
ข้าวอะไรข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอ เลี้ยงข้าวอ่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งหนึ่ง
ทำข้าวผัด
จะวูบเอา เห็นหน้าหนูแล้วจะวูบ
ร้อนไหมยังไม่รู้ ช่อใหญ่มาก
พี่เจมส์ขอ100
โอ้ยทำไม่ได้แล้ว แจกคนละใบ เจ๊บอก
แล้วจะมีโปรเจกต์นี้กันทำไม
เหมือนถอนทุนคืน
รักพี่เจ เหมือนค่อยๆโตไปด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ติดจนกระทั่งจบที่
แม่พี่แบงค์แม่พี่หนึ่ง เหมือนแม่พี่ฟองเลย อะไรอีกอะไรอีก โอ๊ยเหงื่อเขาตา
เอามาเอาเทหน้าก่อนจะทำหน้าก่อน
ไม่เคยบอกคนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวไปให้รีวันเนี้ย Congratulations นะคะ สมมงสมมง ได้รับสักทีนะอุ้ย
อุ้ย เดี๋ยวไปหาเพื่อน
เราเลี้ยงข้าวตอนไหนอ่ะ
ฮะ
เลี้ยงข้าวเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ซีนีม่าเลยเดี๋ยวเปิดเลี้ยง
เฮ้ย
เอาถ้ามาหมดนี้ก็เลี้ยงนะ มาจริงหรือเปล่า
จริง จริง
มั่นใจแล้วหนึ่ง มั่นใจแล้วหนึ่ง
เย่ถ่ายรูปรวดวะเราขอถ่ายรูปบ้างนะถ่ายรูป
ได้
ตรงไหนดีอะ เก็บหมดเหรอแล้วหน้าต้อง บีบเข้าไปไหม
เราอยากขายแตก
ได้ เหรียญทองยาวกว่านะเขาผมเล็ก เด็กอ่ะ
บายบาย ใส่ชุดคน ขอถ่ายติดหน่อยได้ปะไม่ถ่ายคู่ ถ่ายแบบว่าติดแบบ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆ
บ๊ายบายนะ
ไปหาเร็วแล้วนะ
โตไปด้วยกันอีก step หนึ่ง
เย้
กลับดีๆนะคะ
เธอทีไลฟ์เลื่อนฉายเป็นเดือน8แล้วนะ
โอ้ย
เธอทีไลฟ์เลื่อนฉายเป็นเดือน
รอดูนะ
พี่ริว ตอนแรกทำ standee เตภูมิมาให้แต่แบบมาไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคราวหน้ามา
ดีใจ
โอเคโอเคอยู่ตรงที่ร่มน่ะดีมาก
ไงดีเนี่ย สักพักไอ้นี่ลอยหมดเลย นี่คือเรียน ต้องสาม ริวอยากเป็นหมอ อะไรนะ อยากเป็นหมอ ไม่เอา มา จะมองกล้องแต่ละคน นะ จะวืดเลยนะ จะมองแต่ละกล้องเลยนะโอเค โอเค
วนด้วย
เดี๋ยวเองมาถึงเองก็แฉข้าเลยเหรอ
เขาไปรังสิตมา
นี่ก่อนเล่าถามไว้เมื่อวานหรือเปล่า โอ้เนี่ย
พี่ไม่อ่านแล้วผมบอกว่าอยู่ท่าพระจันทร์
พี่อยากไปดูที่น้องเคยเรียนไง
เขาเรียกว่าพี่ที่ดีอยากรู้ว่าน้องเรียนมายังไงจบมายังไงก็เลยไปรังสิตก่อน แล้วก็ตีรถกลับนี่
แต่อยาก น้ำมันก็แพง ใช่พี่เป็นครู แต่ครูศาสตราจารย์ละ โอเคเนาะ เป็นเด็กดีนะ
ดูไม่ต้องคุยนะ ทำอะไรลงไป ก็นี่ไง ได้ใช่ไหม หนึ่งสองสาม ตัวอิงเถอะ ยอด หิวที่สุดเลยเหรอ อยาก ทำอะไรใช่ผม ทำไม่เป็น เมื่อกี้ผมได้บีบเพราะว่าทำหน้ารู้สึกหิวที่สุด ได้ รักสู้ เอาอีกเหรอ เนี่ยเอาไปสามคู่พอ ครับ โอ้ ผมก็ไม่ครับ นี่เดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าตัวเองเล่นละครที่เกี่ยวกับพี่กับตั้งแต่ต้น ก็เลยหวังว่าจะมีซีนที่ถ่ายด้วยกัน ต้องรอดูต้องรอดู บอยตัวริวใช่ไหมในเรื่อง เล่นเป็นคนดี เล่นเป็นแบบ สุภาพบุรุษเรียบร้อยพูดน้อย เดียว ครับ คุยกับพี่ด้าเลย ไม่คุยกับ
อ๋อ งง มาแถวนี้บ่อยแบบมาไหว้พระบ่อย อ๋อ ที่นู่นมันแบบมันไปยากแล้วมันใหญ่ไงแบบว่า เขาที่รังสิตอะหมายถึงที่รังสิตเขาเลี้ยวไปแล้วแต่แล้วคณะมันไกล อ๋อได้ ง่ายกว่าใช่ไหม
ผมนั่งมองหน้าพวกคุณได้ทั้งวันเลยนะ คุยกันเลยครับ
สวยใช่เปล่า
ฮะ
สวย
มาดิมา ไลฟ์สดอยู่ ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับผมแค่เล่นแก้เกอร์เฉยๆจะหลุดอยู่พอดีอุ้ยไม่หลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ บังเอิญ ครับก็ เรียนจบแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ ไม่เป็นไร ได้เจอกัน นะ ไม่เปลี่ยนแล้ว มีอะไร
เหมือนกับเจ
โอ้ยมาหาริวอะแล้วพี่เจบ้า พี่เจมส์ตัวเล็กไปเลยพี่เจ
ก็เพิ่งรู้พร้อมทุกคนเมื่อกี้เหมือนกัน
ได้เลย
ใจทำไม ไม่เห็นตกใจเลย อีกเรื่องหนึ่งต้องไปถ่ายที่ ต่างจังหวัดก็ต้องไปลง ใช่ ก็ นั่นแหละตัวเองต้องดูแล พ่อบ้าง แต่ก็โดนจ๋าก็บอกว่า ห้ามนะ ให้คนห้าม
กลับมาแล้วจ้า ก็คือวันนี้แบบร้อนมากร้อนไม่ไหว แบบว่าเหงื่อเปียกผมแบบ พังแบบเละเทะหมดเลย แต่แบบนี้เป็นวันที่ happy คุ้มค่ากับการที่ไปแบบไม่มีการรวมพลแบบนี้มานานแล้วอะทุกคน แบบพี่เจมก็ยังพูดว่าแบบเอ้ยไม่ได้เจอมานานมากๆแบบ เป็นวันที่ดีมากๆยังมีแบบ คุณกัปตันชลธรคงยิ่งยงแต่ว่าเราไม่เจอเขาแบบ เขาน่าจะไปเจอกันแบบ ไม่ใช่จุดรวมพลของพี่เจมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เจอแต่แบบวันนี้มี moment เยอะมากทุกคน คือแบบ แต่มันแบบ ติดที่โทรศัพท์เราที่แบบมันมีปัญหาแบบมัน error แบบเครื่องมันเต็มด้วยมันก็แบบอัดคลิปยาก คือมันมีซีนหนึ่งทุกคนแบบว่าเป็นตอนที่แบบก่อนพี่เจมส์จะกลับใช่ปะจะแบบพี่เจมส์จะเข้ามาถ่ายรูปตรงกลางแล้วแบบเราอยู่ตรงกลางพอดีไงเราก็แบบตั้งเป็นแบบกล้องแบบถ่ายเซลฟี่เพื่อแบบว่า ให้เห็นพี่เจมส์ข้างหลังใช่ปะแล้วเราก็แบบชวนพี่เจมส์คุยเหมือนเราจะคือแบบคนอื่นอ่ะเขาแบบว่าพี่เจมส์เห็นรูปแบบหน้าจอรูปด้านหลังโทรศัพท์เขาแล้วพี่เจมส์ก็แซวว่าแบบเอ้ยรูปใครรูปแบบด้อมอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็เลยแบบใช้กล้องหน้าไงแล้วก็เลยบอกว่านี่นี่คนนี้หล่อนะคนนี้หล่อนะก็คือแบบพี่เจมส์แบบเป็นหน้าพี่เจมส์ใช่ปะพี่เจมส์บอกอุ้ยคิมิโนโตะหรือเปล่า
โอ้ยสุดอ่ะที่สุดอ่ะโอ้ยที่สุดที่สุดฮะ
ผมอยู่ข้างหลังกล้องไง
หลังกล้องค่ะ ที่ตรงคอ แต่ในใจคือเจมส์นะลูก
รอหมดอะ
พี่เจมส์ตรงนี้หล่อนะหล่อมากเลย
เฮ้ย กิมิโนโตะเลยปะ
<laughs>
ใดๆก็คือวันนี้เป็นวันที่ดี แบบทุกคนได้ moment ได้รูปกันแบบจุใจมากๆเพราะว่าพี่เจมส์อ่ะคือเดินหาทุกคนแบบทั่วถึงด้วยความที่คนไม่เยอะมันเป็นวันธรรมดาด้วยใช่ก็เลยแบบใจฟูถึงจะอากาศร้อนแค่ไหนก็ตาม ได้ moment แบบเต็มเปี่ยมใช่แล้วพอหลังจากพี่เจมส์กลับใช่ไหมเราก็ move ไปหาริวต่อ ระหว่างทางก็เจอสกายก็มีคลิปมานิดนึงพอไปหาริวใช่ปะก็คือแบบเหมือนคนส่วนใหญ่ก็มาจาก move มาจากพี่เจมส์ทั้งนั้นหน้าเดิมๆใช่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าแบบเขาเป็นแบบดาราช่องสามแล้วไงก็แบบมีกล้องมาแบบ ช่างภาพแบบตากล้องนักข่าวมาสัมภาษณ์ริวอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเพื่อนดาราช่องสามนางมาใช่ แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือพี่เจพี่หนึ่งค่ะ แล้วอันนี้ก็มีอีกประเด็นหนึ่งทุกคน ก็คือพี่เจพี่หนึ่งใช่ไหมเดินเข้ามาหาริวมาถ่ายรูปทักทายอะไรอย่างนี้เราก็มีคลิปแต่ว่าอยู่ในกล้องใหญ่ใช่แต่ว่าพอพี่เจพี่หนึ่งจะกลับเราแบบ กลับด้านหลังเราก็แบบเดินมานิดนึงแบบมาขอแบบเซฮายถ่ายตอนกลับเดินกลับหน่อยอะไรอย่างนี้ เราก็กดแบบจะอัด story อะทุกคน แล้วมันค้างมันไม่อัดให้เรา IG มันค้างเราว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันแบบค่อนข้างจะเต็มมันจะ error นิดหนึ่งแล้วแบบเซ็งมากคือแบบมันใกล้มากทุกคนแบบใกล้มากๆนึกออกปะเวลาไปอีเวนต์แล้วเราเดินแบบส่งเขาอะมันก็ใกล้แบบนั้นอะแบบเพราะมันไม่มีใครมาแย่งที่เราทุกคนมันมีแค่เรากับอีกไม่กี่คนที่เดินมาถ่าย แบบเราแค่จะแบบ bye bye พี่เจพี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คลิปนั้นมันก็คือไม่ได้มันแค่อยู่ในความทรงจำเราอีกแล้วก็คือแบบมันน นานทีเจอ อุตส่าห์ได้เจอทั้งทีก็แบบอยากจะมี moment เก็บไว้บ้าง แต่ไอจีกับโทรศัพท์ก็คือไม่ให้ความร่วมมือค่ะ นั่นแหละ ก็เลยแบบเสียดายมาก เราก็เลย move กลับมาอยู่ตรงริวต่อ ใช่ ด้วยความที่คนมันไม่เยอะอะ เดินเข้าเดินออกง่าย ไม่มี topic มาพูดคุยกับริวเลยอะวันเนี้ย แบบคิดไม่ออกว่าจะชวนคุยอะไร ใช่ แต่แบบเสียดายที่ไม่มีของขวัญมาให้ริวกับพี่เจมส์เลย คือมันกระชั้นชิดมากๆ แบบหาของขวัญไม่ทัน ปกติเราจะหาแบบที่แบบหาสั่งร้านที่มันแบบค่อนข้าง DIY หน่อยที่แบบเฉพาะหน่อย ไม่ใช่ดอกไม้หรือของขวัญแบบอะไรตุ๊กตาของกินอะไรอย่างงี้ มันก็แบบหาสั่งไม่ทัน จะทำเองเป็นการ์ดแบบที่ให้พี่เติร์ดก็ทำไม่ทันนะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน ด้วยความที่แบบมันเป็นช่วง final เราแบบงานยุ่งมาก ไม่มีเวลาหา เพิ่งจะปิดมาได้2วัน หาไม่ทันเลย ก็เสียดาย แบบคนที่มีของขวัญให้ริวใช่ปะ ก็ได้เอาเข้าไปให้ แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่ แต่ก็มีแบบแค่ไม่กี่คน เพราะว่าเหมือนแบบมันกระทันหันน่ะ ก็เลยแบบเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร ไปงานหน้าๆๆแล้วก็แบบกลับมาถ่ายรูปรวมของริว ถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ แล้วก็นางก็แยกย้าย แล้วก็จบงานรับปริญญาของรุ่นนี้แล้ว ปีหน้าจะเป็นใครก็ต้องติดตาม อาจจะเป็นพี่ปอร์เช่แล้วก็แจ็คกี้ ถ้าคิดไม่ผิด นั่นแหละ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คลิปต่อไปรีวิวชีวิตปี2ของเด็กอินโนโคไซนะคะ มาเจอกัน